สวัสดียามเย็นนะครับ มาดูข้าวออกรวงหรือยัง อาทิตย์สองสามวันสี่ห้าวันที่แล้ว ก็ยังออกไม่หมดครับวันนี้เริ่มออกหมดแล้วครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ข้าวเจ้าฝั่งนี้ข้าวเหนียวนะครับ เป็นข้าวกลางนะครับ นี่ครับ ก็ ประมาณนี้ครับออกหมดแล้วครับ ก็เหลือบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ออกมาแล้วสวยงามครับ ปีนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้เราออกรวงแล้วก็ ข้าวเจ้าก็จะสีขาวนะครับข้าวเหนียวก็จะออกเป็นสีดำๆสักหน่อยครับคล้ำๆหน่อยนี่ครับ เป็นข้าวเหนียวอันนี้ อันนี้ก็หญ้าเขาไม่มีนะครับจะถี่กว่าฮะ เยอะๆครับโอ้โหข้าวล้วนๆเลยครับปีนี้ ฝั่งนี้ครับ สวยงามมาก ครับบรรยากาศยามเย็นก็ประมาณนี้ครับแสงอาทิตย์โพเพล ตะวันก็จะตกดินแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ ครับ ให้ชมบรรยากาศยามเย็นกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ นี่ครับแสงอาทิตย์ก็ สวยงามครับสวยงามครับ ก็ประมาณนี้ครับ ปีนี้ก็ปอดเยอะครับบักปอดต้นนี้ครับนี่ เยอะครับไม่มีเวลามาถอนครับ แต่ข้าวก็สูงครับ ปีนี้ก็ได้ มูลวัวขี้วัวนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสูงครับนู่นครับ นี่ครับ นกกลับรังแล้วครับนู่น พระจันทร์ก็ออกแล้วครับนู่น ใกล้สิบห้าค่ำแล้วครับใกล้ขึ้นมาแล้วครับใกล้ออกพรรษาแล้วครับ ประเพณีแห่ปราสาทผึ้งก็เริ่มมาสองสามวันแล้วนะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณขอบใจนะครับ อ่าคนที่มาตัดหญ้าในคณาก็โอเคครับเรียบร้อยโอ้โหสวยงามมากต้องอย่างนี้สิครับนี่สวยงามแจ๋วแจ๋วแจ๋วโอเคขอบคุณมากครับ เอาแค่นี้ก่อนวันนี้สวัสดีนะครับ